สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Phanlob Thiansri ชื่อเล่นชื่อลบ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โรงเรียนสนามชัยเขตครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปแนะนำในการเตรียมตัวก่อนการจัดฟันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราควรเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่เราจะจัดฟันนะครับ ในขั้นของการเตรียมตัวก่อนการจัดฟันนะครับ ผมจะแบ่งให้เป็นสอง part part แรกก็คือเรื่องเงิน ส่วน part ที่สองเนี่ยคือเรื่องของการเคลียร์ช่องปาก ใน part ที่หนึ่งนะครับ ในขั้นของการเตรียมเงิน การเตรียมเงินในการจัดฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าการจัดฟันเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไหนจะค่าเคลียร์ช่องปาก ค่าถอนฟัน ค่าอุดฟัน ค่าขูดหินปูน ค่าพิมพ์ฟัน ค่าติดเหล็ก แล้วก็ค่าอื่นๆอีกมากมายที่เราจะต้องจ่ายในการจัดฟัน ดังนั้นนะครับ ในเรื่องของเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องเตรียมไว้ก่อนที่เราจะจัดฟัน การเตรียมเงินนะครับจำนวนเงินที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะจัดฟันน่ะ ผมแนะนำว่าอย่างน้อยต้องเก็บให้ได้ สามพัน ขึ้นไป เพราะว่าในการเคลียร์ช่องปากเนี่ย แค่ค่าอุดฟันอย่างเดียวอ่ะ แต่ละคลินิกเนี่ยก็จะต่างกันไป อ้างอิงจากคลินิกที่ผมที่ผมจัดฟันนะครับ ค่าอุดฟันอ่ะก็ซีกละห้าร้อยบาท แล้วแต่ค่าขูดหินปูนอ่ะก็จะแตกต่างกันออกไปของสภาพช่องปากของแต่ละคน ดังนั้นการเตรียมเงินนะครับ ก็ต้องเตรียมให้เยอะหน่อย เพราะว่าค่าอุดฟันอย่างเดียวเนี่ยก็แพงมากแล้ว การเตรียมเงินก่อนการจัดฟันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับทุกคน ดังนั้นทุกคนจะต้องเตรียมเงินก่อนการจัดฟันไว้เยอะๆนะครับ ใน part ที่สองนะครับ ในเรื่องของการเคลียร์ช่องปาก การเคลียร์ช่องปากนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการขูดหินปูน การอุดฟันเป็นหลักนะครับ ในช่วงหกเดือนแรกนะครับ ก่อนการจัดฟันน่ะ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปเคลียร์ช่องปาก ก็คือไปขูดหินปูนแล้วก็อุดฟันน่ะที่โรงพยาบาลก่อน เราค่อยไปเคลียร์ช่องปากอีกทีหนึ่งที่คลินิก ในการที่เราไปขูดหินปูนหรืออุดฟันที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ มันจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเคลียร์ช่องปากของเราที่คลินิก ดังนั้นนะครับ ผมจึงแนะนำว่าก่อนที่เราจะจัดฟันนะครับ ให้เราไปเคลียร์ช่องปากที่โรงพยาบาลก่อน ก่อนที่จะมาเคลียร์ช่องปากอีกทีหนึ่งที่คลินิก ถ้าหากเราไม่เคลียร์ช่องปากที่โรงพยาบาลก่อน เรามาเคลียร์ที่คลินิกเลยเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นผมก็แนะนำนะครับ ก่อนที่จะจัดฟันน่ะ ไปเคลียร์ช่องปากที่โรงพยาบาลก่อน อ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำในการเตรียมตัวก่อนการจัดฟันว่าเราควรจะทำอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้ก็อาจจะดูงงๆ พูดวนไปวนมา ด้วยสภาพผมไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับเนื้อหา หรือว่าการพูดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับการจัดฟันแบบละเอียดในคลิปหน้าให้นะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการจัดฟัน แล้วก็เกี่ยวกับการเตรียมตัวหรือว่าจำนวนเงินค่าเคลียร์ช่องปาก หรือว่าค่าจัดฟันอุดฟัน ก็เมนไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบในคลิปหน้าแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ